ว้าว คนดู กระเทียมเจียวทำเองครับผม
อืมหอมมาก
อืม
ลงเลย เยอะๆเลยอุ้ยหัวไชเท้าเปื่อย
หัวไชเท้า ชิ้นเพียบไม่ต้องห่วง
อุ้ยขอไอ้นี่เยอะๆหน่อย
อู้ โห อะไร
ขอหัวไชเท้าเยอะๆครับ
ว่าเปื่อยเธอ
ได้
ชิมก่อน ทุกคนเดี๋ยวผมกับอีน้องจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะครับ อืม อร่อย
โอเค
ทำอะไรเอ่ยวันนี้
ทำก๋วยเตี๋ย
นี่ทุกคนดู
ว
เคียง
<laughs> ดูเขียงใช่ไหมไม่ได้ดูต้นหอมใช่ไหม โอ้โห
เคียงเรามันแตกมันเละเทะไปหมดแล้วทุกคน
ไม่เป็นไร ต้นหอมผักชี
อืม อันนี้จะทำอะไรครับเนี่ย
จะเจียวใส่กระเทียมไง เจียวกระเทียมน้ำมันหมูสูตรเด็ด
อืม ใช่ สูตรเด็ด
สูตรเราเองแหละ
สูตรเราเอง อันนี้อะไรสามเกลอ
นี่ กระเทียม ใช่ กระเทียมเตรียมเจียว
อืมโอ้โห นี่หัวไชเท้า
ต้มน้ำซุป
ลูกชิ้นทุกคน
ดูเส้นเป็นกิโลอ่ะ
อืม เส้น
นู่น
เส้นเยอะ อืม
เดี๋ยวรอ เอาหัวไชเท้าไปใส่หม้อน้ำซุป
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูน้ำซุปเราก่อน
แล้วเอาหัวไชเท้าใส่ก่อนค่อยผัด
น้ำซุปยังไม่เดือดเลยทุกคน น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวซี่โครงไก่ครับผม
อืม
ซุปเปอร์เขียงเรายังไม่ได้ออกโรงใหม่เลย ยังไม่ได้ซื้อใหม่
โอ้โหดู
เขียงมันแตกเละหมดแล้วทุกคน ทุกคน เดี๋ยวเราต้องตักฟองออกด้วยครับผมทุกคน จะได้ไม่คาวครับผม
เยอะ
อืม ฟองเยอะมากเลย
ค่อยผัด
อืม ค่อยๆตัก นี่ทุกคนใส่หัวไชเท้าครับผม
ซุปจะได้หวานหวาน
อืม
อร่อย
มันใหญ่ไปไหม
ชอบกินไม่อย่างนี้แหละอร่อยฉันชอบ
อืม
ต้มให้มันเปื่อยๆปกติใส่แต่แรกแต่เรารอเอา
ฟองออก
ฟองออกก่อน
เดี๋ยวเราค่อยไหลเอาออกอีกก็ได้ฟอง
ใช่แล้วค่อยตัก
เราไม่ได้ต้มไก่ก่อนล้างก่อน
ไม่เป็นไรอย่างนี้แหละ
ป่ะ พอ
สุดแซ่บ
ประตูคนเลื่อนโคตรจะยากเลย เดือดแล้ว ระหว่างที่เรารอทุกคน รอก๋วยเตี๋ยวไก่ ซี่โครงไก่นะนี่ เมื่อวานไปตลาดเดินตลาดกับไอ้น้องมา เขาเรียกว่าละกำหรือว่าสลัด
ไม่รู้มัน ไม่รู้
มันเป็นสองแบบนะมันคล้ายๆกัน
เขาปอกแล้วไงก็เลยไม่รู้
อืม
แต่บอก
อร่อย
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานกันพอดีแล้วก็ระหว่างที่เรารอก๋วยเตี๋ยวเสร็จน้ำซุปเสร็จนี่เดี๋ยวเราก็ค่อยทำกระเทียมเจียวอีน้องตำเรียบร้อยแล้วค่อยลงลูกชิ้น
กระเทียมเจียว
ครับผมทุกคนรอก่อนครับครับผม โอ้ยทุกคนดู ชิมก่อนชิมก่อน
ร้อนนะ <laughs> เป็นไง
อร่อย
ไก่สุกแล้วต่อไป
นี่
ชิ้นเราเพิ่งล้างเสร็จ
ใส่หมดเลยเหรอ
ใช่
โอ้พระเจ้า
เพิ่งล้างเสร็จ ใส่ลงไปเลยเฮ้ยเราทำกินเองเราใส่ไงก็ได้
กินพรุ่งนี้ด้วย สองคนนะเนี่ย
เราทำกินเองของคนบุ้มบุ้ม
พระเจ้า ทำลุมบั่ม ซัมบี้
เพราะว่าเรามันกินเยอะ ดูตัวนี่ เยอะนี่ไง
ช่วงนี้ เล่นกล้าม
อืม
เล่นกล้ามท้องดูนะ
หนึ่งสอง
รอก่อนรอก่อนทุกคน
ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวทุกคน อืมหิว
อร่อย
เป็นไหม
เลิศ ดูบิชกะ
เอาไว้ที่
อืม
อืม หิวข้าวมาก
ใช่
ฉันให้กินข้าวครั้งเดียวเอง
อืม
มันตอนนี้
กิน
สองทุ่ม
กินรองท้องก่อน
อืม อร่อย
อืม
โอ้โหเธอ ก๋วยเตี๋ยวอ้วนลูกชิ้นอ้วน
อืม มันเดือดแล้ว
ใช่ หม้อเราเดือดข้างเดียว
อืม
หม้อใช้เท้าฉันลอย เดี๋ยวต่อไปเจียวกระเทียม
ทุกคนดูเสร็จแล้วครับผมตอนนี้ พี่น้องกำลังทำกระเทียมเจียวครับผม
รวนหมูก่อนนิดนึง
หรือว่าให้มันแห้งเลยเหรอ
ไม่รวนประมาณให้มันสุกห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะครึ่งหนึ่งอะ
อืม
ใส่ค่อยใส่กระเทียมลงไปเจียว ไม่งั้นมันจะไหม้ เดือดแล้ว <laughs>
ใส่กระเทียมเจียวเลยเปล่า
มันเหลืองหรือยังให้เหลืองนิดนึง
อันนี้ใส่เกลือผสมด้วยใช่ป่ะ
ใช่อ่าลงเลยลงเจียวเลย
อืม
หมดเลย
อืม เยอะ
คนให้เข้ากัน หอม กระเทียมเจียวถ้าอยากอร่อยต้องค่อยๆเจียวค่อยๆคน
อืม
งั้นจะไหม้ก่อน
อ๋อ
เคล็ดลับแม่พาทำ
ไม่บอก
อืม
โอ้หอมมาก
หอมต้องค่อยๆเจียวไม่งั้นจะไหม้ เหลืองแล้วเหลืองแล้วน่ากิน
อืม ปิดแก๊สแล้วด้วย
ต้องคนเดี๋ยวไหม้
บอกทุกคนด้วยว่าเราผิดพลาดทางเทคนิคเราลืมทอดหมูนาน
เออรีบเกิน
เรารีบเกิน
ปกแต่ปกติหมูต้องกรอบกว่านี้ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
โอเค หอมกระเทียมเจียว
ตักใส่ถ้วยเลยไหม
ใช่มาเลย
เอาถ้วย ว้าว คนดู กระเทียมเจียวทำเองครับผม
อืมหอมมาก
อืม
ลงเลย
อืม โอเค
กวดลงมาหนุนข้าง
อืม โอเค ว้าวทุกคนดู
ๆอืม
นี่ ทุกคนดูผักเราลวก นี่ อย่ามาใกล้ๆนะร้อน
อืม ใส่เลย
มีผักลวกกับไม่ลวก
เธอจะกินสด
ใช่
จะกินผักลวก
กินสดด้วย
เราก็จะลวกเส้นไว้เลยเราจะได้ไม่ต้องแบบทำหลายรอบ
อืม
อ่า วันนี้กินเป็นผักกาดก่อนก็พอ
ใช่ มาละมาเลอะอะไรไม่ได้ซื้อมาเลย รอบหลัง
ไม่เป็นไรก๋วยเตี๋ยวธรรมดานี่นะ
อืม
อื้อหือขวัญ
นี่ทุกคนเส้นเราเฮ้ยหรือว่ามันเล็กไปวะเธอ
ไม่พอดีอื
อืม
ม ลงไปเลย
อืม อู้
จะกินเราจะได้หยิบเอาเราไม่ได้ลวกใส่ถ้วยไง
ใช่ นึกว่าเมี่ยง
ไม่เดี๋ยวก็หยิบขึ้นนะ
อืมใช่
เราทำครั้งเดียว
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่จานแล้วครับผม
ลุยๆอืมเส้นที่เราลวก
โอ้โห ดูทุกคน
ก็จะใส่ถ้วยแบบนี้
พี่น้องจะใส่ถ้วยให้กิน
โอ้โห แล้วให้ฉันถ้วยใหญ่ดู อื้อหือเบลอ
อืม ใช่ ผมชอบถ้วยเล็ก
ของเธออันนี้ใช่ไหม
ใช่
ตักให้เลย โอ้ my god
อื ม รอบนี้ไม่มีเส้นใหญ่
กินเส้นเล็กก็พอแล้ว โอ้โห เธอมันเละไปนิดนึงอ่ะ
ใช่ อืม ลวกนานไปหน่อย ขอโทษด้วย
อืม
ไม่เป็นไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวถ้า
ใส่ผัก
ไม่พอเราลวกเพิ่ม เรามีเส้นเยอะ
ใช่
อืม
จะเอาผักก่อน
โอเค
โรยนี่ด้วย
โรยเครื่องปรุง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมใส่พริกไทยให้ก่อน
<laughs> อ่าใส่
ข้ามขั้นตอนละ
ใส่พริกไทยก่อน
นิดนึง
อืม
นี่ ฉันด้วย
ผงชูรสเราใส่ไปกับน้ำแล้ว
มันนัวแล้วพอแล้ว
ใช่ น้ำถ้าอยากใส่น้ำปลาก็ใส่เพิ่มได้
เดี๋ยวเราค่อยปรุงรสชาติที่ชอบ
โอเค
โรย อุ้ยไม่มีช้อนมาตักกระเทียมเจียวเธอ
อืม เดี๋ยวไปเอาช้อนก่อน อะไรนะ
ชอบเยอะไหมต้นหอมเยอะๆ
ชอบเยอะ
หอมหอม
ใส่อีก
โอ้โห
โอเค
หอมผักชีเลย นี่บุ้มบุ้ม
อืมอ๋อช้อนกระเทียมเจียว
เจียวครับ อืม กรอบ กรอบอยู่
อืม
นี่เราทำกินเองใส่บุ้มบุ้ม ไปเลย
อืม
อืมหอมหอม
โอเค
ฉันใส่สอง
อืม ได้
ปรุงน้ำซุป
ทุกคนดู เดี๋ยวผมจะใส่น้ำแล้วทุกคนดู ลูกชิ้น อื้อหือ
ใส่ตามใจเลย
ลูกชิ้นเยอะ
เยอะๆเลยอุ้ยหัวไชเท้าเปื่อย
หัวไชเท้า ชิ้นเพียบไม่ต้องห่วง
ใช่ เราทำกินเอง
โอเคทุกคนดู
อืม โอ้น่ากินเตี๋ยวน้ำใส
ว้าว อืม
ตักให้ด้วย อ่ะ
อืม
อืม ของฉันจานใหญ่
นี่ของไอ้น้อง
บึ้ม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 อุ้ยขอไอ้นี่เยอะๆหน่อย
โอ้ โห อะไร
ขอหัวไชเท้าเยอะๆครับ
หัวไชเท้า
ไชเท้าเยอะๆเลย นั่นไง
อืม
อืม ชอบ
ติดซี่โครงไก่
ไม่เดี๋ยวเอาซี่โครงใส่จานไปแทะ
อืม
อืม พอแล้วครั
โอเค
บ ว้าว
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคน วันนี้ผมกับน้องได้ทำการทำก๋วยเตี๋ยวไก่ ซี่โครงไก่ผมทุกคนดูนี่ โอ้โห ช่วยกันทำทุกคน น้ำซุปซี่โครงไก่ ลูกชิ้นครับผมทุกคนนี่ ผมจะปรุงแค่พริกนะ ว้าว ผมจะชิมให้พ่อแม่พี่น้องที่คนได้ดูก่อน
ใส่น้ำส้มไหมน้ำส้มก็มีนะ
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวชิมก่อน
ชิมก่อนน้ำซุปมันอร่อยแล้ว
น้ำซุปกลมกล่อม นานๆจะได้ทำกินกันเนาะ
ห่างหายไปนานเลย
อืม อืม ดูก่อนมันร้อนไหมเนี่ย
เป่าด้วย
ได้อยู่
เปรี้ยวอย่างนี้น้ำส้มก็มี
พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว
กลัวชอบกินเปรี้ยวฉันชอบกินเปรี้ยวไงเปรี้ยวหวานอ่ะ
ทุกคนผมส่วนมากผมจะกินแค่เผ็ดอย่างเดียวนะ อืม ทุกคนดู
ลุยเลย
อืม
เป็นไง ได้ปะ
อร่อย
อันนี้เราไม่ได้หั่นหมูสามชั้นใส่ด้วย
เออ
นี่ไงเรามีโครงไก่
ของไก่ยังใหญ่ ลูกชิ้นก็เยอะ มีทั้งผักด้วย ผักสดก็มี โอ้ทุกคนดู <coughs> ก็จะสำลัก
ฉีกเลยเปื่อยไหม
ว่าเปื่อยเฉย
ได้
ชิมก่อน ทุกคนเดี๋ยวผมกับอีน้องจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะครับ อืม อร่อย
เข้าไหม
ข้าว
มันต้องฉีกลงไปในน้ำซุปด้วยถึงจะอร่อย
พอข้าวจี่ลงไปอ่ะพอดีเลย
อืม
อร่อย ขออีกนิดนึงนะผมทุกคน
ชิมเลย เขาไม่ได้ฉีก
อืม
อืม
ทุกคนขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ถ้าไม่ดีอะไร อะไรที่พูดจาไม่ดีไม่สะดวกอะไรขอโทษทุกคนด้วยเด้อ โหทุกคนดู อื้อหือ หัวใจเท้า
เปื่อยไหม เปื่อยไหม
เปื่อย อร่อยครับผมทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามผมกับน้องด้วยผมทนช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยผมทน เดี๋ยวผมจะกินข้าวกันแล้วผมทนมื้อเย็นครับผมทนวันนี้ ชุดใหญ่ครับผมทุกคนก๋วยเตี๋ยวไก่โครงไก่ทั้งสองตัวผมทน ผักเยอะ ขออีกคำหนึ่ง อืม ลาไปก่อนครับผมทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เงยหน้าลงมา